คุณผู้ชมที่นั่งอยู่บนโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปวดเมื่อยค่ะ อาจจะเกิดมาจากสาเหตุที่สิ่งแวดล้อมบนโต๊ะทำงานไม่เหมาะสมก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อมมีคำแนะนำดีๆ ในการจัดสิ่งแวดล้อมบนโต๊ะทำงาน ให้ถูกลักษณะเพื่อสุขภาพที่ดีมาฝากกันด้วยนะคะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับอาจารย์ดร.คีรินทร์ เมฆโหราอาจารย์คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ
ครับ
ต้นอ้อเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะที่ทำงานอยู่บนโต๊ะทำงานนาน ๆ ก็จะรู้สึกว่าปวดเมื่อย
ครับ
เกิดมาจากสาเหตุอะไรอะคะอาจารย์
อ๋อครับสาเหตุหนึ่งที่เป็นกันเป็นประจำเลยก็เนื่องจากว่าเวลาที่ทำงานเนี่ย เรานั่งกับโต๊ะหรือเก้าอี้เป็นเวลานานแล้วโต๊ะเก้าอี้นั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดให้เหมาะกับตัวเราต้นอ้อเห็นไหมครับว่าตัวเก้าอี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
เชื่อไหมครับ
ค่ะ
หลายๆที่ได้เก้าอี้ที่สามารถที่จะปรับความสูงความต่ำหรืออะไรต่างๆได้
ค่ะ
ลักษณะเก้าอี้ที่ดีนะครับจะมีการปรับที่เหมาะสมนะครับก็คือว่า1คือปรับเรื่องของความสูงและความ เอนได้ของเบาะนะครับอย่างเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับความสูงได้เห็นไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ฮะแล้วก็เอาลงได้นะครับหรือว่าปรับการเอนนะครับ เราสามารถที่จะ
ผ่อนคลาย
นั่ง ผ่อนคลายได้พิงนะครับแล้วถ้าเราทำงานนะครับเราก็ปรับกลับมานะครับสามารถที่จะเอา
ค่ะ ที่พักแขน
ที่พักแขนนะครับให้เหมาะสมกับเรานะครับ
ค่ะ
เก้าอี้ที่ปรับได้เนี่ยก็จะเหมาะกับโต๊ะที่ปรับได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นโต๊ะตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ
ยังไงคะอาจารย์
จะเห็นว่านะครับมีการสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับ
โอ้โหโต๊ะแบบนี้นี่เหมาะกับการทำงานมากเลยนะคะ
เหมาะครับเหมาะครับเมื่อเราปรับดีแล้ว ดูซิว่า ขาเราเป็นไงบ้างอย่างสำหรับผมเนี่ยนะครับอันนี้จะสูงไปละผมก็ปรับนี้ลงนิดนึง
อืม
นะ
อืมค่ะ
ปรับ ที่พักแขนลง
อืม
ทีนี้จะสังเกตว่าผมปรับเก้าอี้สูงขึ้นมาแล้วอันนี้ใกล้เคียงความจริงขึ้นแต่ดูสิจอ
ค่ะ ค่ะ เราต้องเหมือนเราต้องก้ม
จะเตี้ยไปมันต้องก้มถ้าก้มนานๆเนี่ยเราปวดคอแน่นอนแล้วเราก็ยกจอสูงขึ้น
ค่ะ และอย่างบางคนนะคะคือด้วยความที่ว่าในสำนักงานของเขาโต๊ะอาจจะไม่สามารถปรับได้บางที่คือโต๊ะมาก็คือมาแบบนี้เลยไม่ได้ยกหมุนหมุนแบบนี้ไม่ได้
ครับผมไม่แนะนำว่าต้องไปซื้อของใหม่ทั้งหมดนะเพราะว่ามันแพงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่จะทำได้คือว่าผมยกตัวอย่างโต๊ะนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าทั่วไปนะครับที่บ้านเราอาจจะมีลักษณะโต๊ะแบบนี้นะครับซึ่งเป็นโต๊ะที่ไม่สามารถปรับอะไรได้เลย
ที่บ้านต้นอ้อเลยค่ะปรับไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับ ครับ <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่แนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าจะหาซื้อนะหรือต้องซื้อใหม่
<laughs> ปรับไม่ได้นะคะ อืม
ขอให้ keyboard tray เนี่ยที่วางคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใหญ่หน่อยเพื่ออะไรเพื่อที่จะวางเมาส์ให้อยู่ในระดับเดียวกัน
เพราะว่าอะไรคะ
นะครับเพราะเมาส์กับคีย์บอร์ดที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ
อืม
มันจะทำให้เราไม่ต้องเอื้อมมือ
อืม
ยกมือขึ้นขึ้นลงขึ้นลง
อืมค่ะ
นะครับถ้าใครที่ไม่มีอุปกรณ์เราไม่มี keyboard tray ที่ใหญ่
ค่ะ
นะครับเราสามารถที่จะเอาคีย์บอร์ดนะครับเอาวางไว้ข้างบนได้
ค่ะ
แล้วก็ปรับเก้าอี้
อืม
ขึ้นมาแทนอย่างสำหรับผมเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
เตี้ยไปคีย์บอร์ด tray อันนี้เตี้ยไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้คือผมต้องเอา คีย์บอร์ดนะครับเอาวางขึ้นข้างบนนะครับ
ก็ย้ายคีย์บอร์ดขึ้นมาเลย
ย้ายคีย์บอร์ดขึ้นมานะคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
แล้วมันจะสูงไปไหมคะอาจารย์
ผมก็ต้องปรับเก้าอี้ขึ้นมาตามนะครับทีนี้เก้าอี้บางคนเนี่ย
อืม
ไม่สามารถปรับได้อีก
ค่ะ
เราก็หาหมอนมานะมาหนุนที่ก้นแทนเป็นการที่ปรับนะยกตัวอย่างนะครับ
อ๋อ ก็คือเก้าอี้ปรับไม่ได้แล้วก็หาอะไรมาเสริมแทน
ใช่ครับ อันนี้ผมก็สูงขึ้นมาละไม่ต้องเสียตังค์
อ่าแต่ก็ต้องเป็นเบาะที่เหมือนเราก็ต้องนั่งสบายนิดนึง
นั่งสบายด้วย
ไม่นั่งแล้วต้องโคลงเคลงอะไรอีกค่ะ
ครับ ทีนี้เก้าอี้บางตัวนะครับไม่สามารถปรับ
ที่พักแขน
ที่พักแขนได้
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำได้คือผมอาจจะเอาหมอนนะครับมีหมอนมาแล้วก็มาวาง เห็นไหมครับเป็นที่พักแขนละเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะทำงานได้อย่างพอดีเลย
อ๋อ จะได้ไม่ต้องเกร็งมือด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เกร็งมือไม่ต้องเกร็งบ่า
ค่ะอืม
นะครับ อีกประเด็นหนึ่งสำหรับผู้ที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาที่
ค่ะ
จอเขาจะอยู่ต่ำเวลาที่เราทำงานนะครับมันจะก้มมองตลอดเวลา เราสามารถปรับนะครับให้เขายกขึ้นมาได้จะเห็นว่าตามท้องตลาดก็จะมีขายที่วางโน้ตบุ๊กนะครับแต่สำหรับผู้ที่ไม่อยากลงทุนนะฮะ
อืม ค่ะ
มีง่ายๆเลยคือแฟ้ม วางเอกสารเนี่ยครับ
ค่ะ
เรามาวางนะครับเห็นไหมครับ
ที่สำนักงานก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะแฟ้มค่ะ
ใช่ครับเราสามารถทำให้ยกให้โน้ตบุ๊กเนี่ยขึ้นมาได้แล้วเราก็ทำงานได้ตามปกติเลยจอก็ยกสูงขึ้นมา
ไม่ต้องก้ม คืออย่างบางคนนะคะคือไม่ได้ทำงานบนโต๊ะทำงานแบบนี้อาจจะนั่งทำงานบนที่นอนหรือว่าบนพื้น
เตียงนอน
ใช่แบบนี้ค่ะเขาจะมีการปรับยังไงให้ถูกลักษณะแล้วไม่เกิดอาการปวดเมื่อยอะค่ะ
ครับ ถ้าถามผมเนี่ยเตียงนอนเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าจำเป็นต้
ต้องทำ
องทำ
บางคนชอบติดเตียงนอนกับการทำงาน
นะครับ เราก็มีวิธีเหมือนกันนะครับนะดูนะครับผมจะทดสอบให้ดูเราต้องหาอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เสริมซึ่งอุปกรณ์เสริมเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเวลาที่ตั้งขึ้นมาเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้อย่างตัวนี้สามารถปรับ ให้ยกระดับขึ้นมาได้ผมนั่งเหยียดขาแล้วก็อะไรครับพิงนะครับ
ต้องหาที่พิงป่ะคะ
ถ้าพิงได้ก็ดีครับมันจะช่วย เรื่องของหลังเราได้นะครับจะเห็นว่าเราวางโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับอันนี้ยกตัวอย่างเป็นโน้ตบุ๊กนะครับเราสามารถที่จะวาง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำงานได้ นะครับ
ค่ะอืม
แต่ถ้าสมมุติว่า เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มีอุปกรณ์แบบนี้เลยนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราถนัดที่จะ
อืม
วางไว้กับ ตักของเราอ่ะ
อืมบางคนไม่มี
อย่างเงี้ยแล้วเราก้มอันนี้มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ คอตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะอืม
ปวดคอ นะครับง่ายมากครับหมอนครับ
ค่ะ
เอามาเสริมครับ
อ๋อหมอนมารองค่ะ
ครับหมอนมาเสริมนะครับแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถนะครับนั่งเหยียดขานานๆไม่ดีครับ
ค่ะ
ครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ยกสูงขึ้นมานะครับ
เราก็ แล้วอย่างนี้คือต้องมีการปรับอย่างหมอนก็ยังดูเตี้ยอยู่ไปอีกนิดนึงอย่างนี้เราก็ต้องหาอะไรเสริมคือเสริมให้มันเหมาะสมแล้วรู้สึกว่าเราไม่เมื่อย
เตี้ยก็หา เสริมได้ หมอนข้างอีกสักใบก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบนเตียงเราก็มีอุปกรณ์หมดแหละแต่สำคัญก็คือว่าอย่าอยู่กับงานนั้นนานๆนะสักระยะหนึ่งครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงลุกเปลี่ยนอิริยาบถนะครับจะช่วยได้ครับ
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าการปรับสถานที่หรือว่าโต๊ะทำงานให้เหมาะสมมีอะไรบ้างเราก็ลองไปปรับกันดูนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา สุขภาพจิตก็ดีด้วยสุขภาพกายก็ดีด้วยเหมือนกันการทำงานก็จะดีตามไปด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ดร.คิรินทร์เมฆโหรามากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะต่อไปติดตามความจริงเรื่องน้ำอัดลมกันค่ะ